EP สามสิบเจ็ด ศึกชิงความได้เปรียบบนถนนศรีนครินทร์ หลังจากที่คุณกอบชัยได้เลือก อี จี วี เพื่อให้มาเป็นพันธมิตรในการสร้างโรงหนัง และได้คัดเลือกเครื่องดื่มน้ำอัดลมเป๊ปซี่ของเสริมสุขมาจำหน่ายในศูนย์ สถานการณ์การแข่งขันทำให้รอช้าไม่ได้ แม้ว่าปัญหาความไม่แน่นอนทางการเมืองจะลุกลาม จนนำไปสู่เหตุการณ์เดือนพฤษภา โชคดีที่ความขัดแย้งทางการเมืองครั้งนี้จบสิ้นลงในระยะเวลาอันรวดเร็ว ผมมองว่าพฤษภาทมิฬยังไม่ร้ายแรงเท่าสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพราะราคาน้ำมันถีบตัวสูงมาก ไม่มีใครรู้ว่าสงครามจะยืดเยื้อยาวนานแค่ไหน ถ้านานไปเศรษฐกิจโลกก็คงมีปัญหา คุณตติยะฟื้นถึงความหลัง ไล่เลี่ยกัน เสรีเซ็นเตอร์ และเซ็นทรัลซิตี้บางนา สองศูนย์การค้าคู่แข่งต่างเร่งมือก่อสร้างเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบ ด้วยแรงบีบจากคู่แข่ง ทำให้ซีคอนสแควร์ต้องเร่งเปิดตัวเพื่อขายพื้นที่อย่างเป็นทางการ แม้เพิ่งจะได้แม่เหล็กใหญ่แค่สองตัว การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญ สองพ่อลูกก้าวเดินไปข้างหน้าเต็มตัว สายสัมพันธ์ระหว่างตระกูลซอโสธิกุล กับกลุ่มตระกูลเก่าแก่ในเมืองไทยที่ต่อเชื่อมถึงกันมาเนิ่นนานตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูก กลายเป็นว่าบริษัทซีคอนดีเวลลอปเมนต์ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาดำเนินโครงการมีแต่คนใหญ่คนโตเต็มไปหมด คุณเกษมจาติกวณิชนั่งแท่นประธานกรรมการบริษัท เจ้าสัวบรรยง ล่ำซำ จากธนาคารกสิกรไทย คุณเดชาตุลานันท์จากธนาคารกรุงเทพ และพี่ๆน้องๆในตระกูลเป็นกรรมการ โดยมีคุณกอบชัยเป็นประธานกรรมการบริหาร และกรรมการผู้จัดการบริษัท ส่วนคุณตติยสวมบทผู้อำนวยการโครงการ ท่านรู้ดีว่าศูนย์การค้าเป็นธุรกิจขายภาพความน่าเชื่อถือ ยิ่งมีคนใหญ่คนโตมากเท่าไรก็ยิ่งดี เพราะวันที่เปิดขายพื้นที่ ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่บนโมเดล ยังอยู่บนแผ่นกระดาษ ถ้าโครงการได้รับการเชื่อถือเท่าไรก็จะขายพื้นที่ได้เร็วเท่านั้น การจัดการเตรียมการเพื่อให้วันเปิดตัวมีภาพที่สมบูรณ์แบบ จึงต้องทำทุกรูปแบบ เร่งงานทุกอย่างแข่งกับเวลา หลายๆเรื่องที่ไม่คิดว่าจะยากก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องออกแรงกันเต็มที่ คุณกอบชัยเล่าถึงความฉุกละหุกขลุกขลักก่อนวันเปิดตัว ซึ่งต้องเชิญกรรมการทั้งหมดของซีคอนสแควร์มาถ่ายรูปเพื่อทำเอกสารเชิญชวนนั่น กลายเป็นเรื่องยุ่งยากมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง เพราะแต่ละคนมีภารกิจส่วนตัวกันทั้งนั้น กว่าจะจัดตารางเวลาได้พร้อมหน้ากันก็แทบจะเป็นนาทีสุดท้าย โดยเฉพาะคุณเกษมจาติกวณิชซึ่งมีพลังงานเต็มมือยังอุตส่าห์จัดล็อกเวลา และฝ่าการจราจรมาร่วมถ่ายภาพได้ทันชนิดใจหายใจคว่ำ นั่นเป็นหนึ่งในหลายๆฉาก หลายๆเหตุการณ์ที่ต้องทำทุกขั้นตอนเพื่อให้ภาพการเปิดตัวของซีคอนสแควร์ได้รับการยอมรับและได้รับความเชื่อถือ สามารถติดตาม อี พี ต่อไปได้ทุกวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกา
ซีคอน หกทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้